สวัสดีครับผมมี่นะครับก็วันนี้นะครับมี่จะมาแนะนำนะครับในส่วนของตัวชุดประชุมระบบมีสายของ Razer ครับ โดยในระบบนะครับของ Razer เนี่ยชุดประชุมของเราจะมีประกอบด้วยกัน 3 รุ่นนะครับ รุ่นเล็กสุดเนี่ยก็คือ TC 20 นะครับแล้วก็ถัดมาจะเป็นรุ่นตัวกลางตัวที่มีนำมาเสนอวันนี้นะครับในเรื่องของ TC 50 นะครับแล้วก็เป็นรุ่นตัวท็อปของระบบมีสายนะครับที่มีการอัปเกรดขึ้นมานะครับมีการเปลี่ยนไปใช้สายแลนแทนในรุ่นของ TC 200 นะครับวันนี้มีจะขออนุญาตมาแนะนำในส่วนของ TC 50 ก่อน นะครับในระบบชุดประชุมมีสายของ Razer นะครับในรุ่นของ TC 50 ฟังก์ชันหลักๆนะครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถต่อไมค์นะครับใน 1 เครื่องควบคุมสามารถต่อไมค์ได้ถึง 120 ตัว มีฟังก์ชัน Record ให้ครบครันนะครับด้านหลังมี Output ให้สำหรับช่องเสียงนะครับไม่ว่าจะเป็น XLR นะครับ Jack Phone เองหรือว่าเป็น RCA เองก็มีเช่นกันนะครับและยังรองรับการเพิ่มขยายนะครับการ stack เครื่อง Main Control ได้ถึง 5 เครื่องนะครับทำให้เราสามารถใช้ไมโครโฟนในระบบทั้งหมดเนี่ยถึง 600 ตัวเลยทีเดียวนะครับ ในเซตนะครับก็จะประกอบด้วยเครื่องควบคุมนะครับจะเป็นเครื่องตัวล่างในรุ่นของ TC 50M นะครับตัวเครื่องเองสามารถปรับโหมดการใช้งานได้นะครับมีทั้ง FIFO LIFO Limit และก็ Only C นะครับด้านหน้าเครื่องนะครับฟังก์ชันการ Record นะครับจะสามารถ Record ได้ผ่าน USB โดยการใช้งานนะครับจะต้อง Format เป็น FAT32 ก่อนนั่นเองนะครับตัวด้านหน้าเครื่องเองนะครับก็จะมี หน้าจอแสดงผลนะครับเป็นแบบ LCD นะครับสามารถ ปรับนะครับตั้งค่า setting ผ่านด้านหน้าเครื่องและมองเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับมีการลงเวลาได้นะครับสามารถตั้งเวลาตั้งวันที่ได้ด้วยนะครับถัดไปครับในส่วนของตัวไมค์ประธานเองนะครับตัวไมค์ประธานนะครับจะ มีความพิเศษก็คือมีปุ่มตัดเสียงนะครับสามารถตัดเสียงไมค์ตัวอื่นในระบบได้แต่ไมค์ตัวอื่นจะไม่สามารถตัดเสียงของประธานได้นะครับด้านข้างจะมีช่องเชื่อมต่อ หูฟังนะครับให้ด้วยกัน2ช่องด้วยกันนะครับ โดยตัวเครื่องเองนะครับมาพร้อมลำโพง built-in นะมีปุ่มนะครับสำหรับการปรับ ระดับ volume เสียงออกนะครับปรับเพิ่มได้ปรับลดได้และยังสามารถ mute ตัวไมค์ตัวเองได้ด้วยนะครับโดยปุ่มพวกนี้นะครับจะเป็นแยกอิสระเป็นไมค์1ต่อ1เลยทีเดียวนะครับมาพร้อมจอแสดงผลแบบ LCD นะครับรองรับสถานะนะครับแสดงสถานะว่าเปิดอยู่ปิดอยู่นะครับก็สามารถขึ้นและยังมีไฟแสดงนะครับทางด้านหัวไมค์นะครับอย่างตัวที่มีถืออยู่นะครับ เมื่อมีการใช้งานนะครับ ไฟเขาจะติดสีแดงนะครับ ทดสอบครับ ทดสอบครับ เสียงนี่ถือว่าใช้ได้นะครับ แล้วก็มีความดังนะครับ ในห้องที่ขนาดไม่ใหญ่มากนะครับ สามารถใช้งานโดยที่ไม่ต้องต่อลำโพงภายในห้องได้เลยนะครับ สามารถใช้ในลำโพง built-in ของเราได้เลยนะครับ มาพร้อมก้านไมค์นะครับ แบบถอดเก็บได้นะครับ บางคนถามว่าก้านไมค์แบบถอดดียังไงนะครับ ในกรณีที่มีการเคลื่อนย้ายนะครับ หรือว่ามีการ service เนี่ย ถ้าก้านไมค์เสียนะครับ หรือว่าตัว ไมโครโฟนเลยเนี่ย มีอาการเสียหรือว่ามีอาการผิดปกตินะครับ สามารถแยกส่งมาได้นะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องส่งมาทางเซตแบบนี้นะครับ หรือในกรณีที่ก้านไมค์นะครับชำรุดหักเอยหรือว่าเป็นรอยเอยหรือว่าพูดไม่ติดเสียงไม่ออกนะครับ ก็สามารถทำการเปลี่ยนแค่เฉพาะก้านไมค์ได้นะครับ โดยขนาดนะครับ standard ที่มาในเซตนะครับ จะเริ่มต้นที่ความยาว 50 เซนติเมตรเลย และยังมีในเรื่องของ option นะครับ เพิ่มก้านไมค์เป็น 60 เซนได้ด้วยนะครับ ถัดมานะครับ ในส่วนของตัวไมค์ Delegate นะครับ หรือไมค์ผู้ร่วมประชุมนะครับ จะมาในรุ่นของ TC50D นะครับ ตัวนี้ก็จะยังมีช่องเชื่อมต่อสำหรับหูฟังด้านข้างนะครับ 2 ช่องเช่นกัน มีลำโพงให้เช่นกันนะครับ และจุดแข็งของตัวลำโพง Razer นะครับ คือเวลาเราพูดออกไปนะครับ เสียงเนี่ยเขาจะไม่ดัง ในตัวลำโพงในขณะที่ใช้งานอยู่นะครับ อย่างเช่น ตัวที่มี่พูดอยู่นะครับ เสียงเนี่ยเขาจะไม่ออกลำโพงของตัวเองนะครับ แต่เขาจะไปออกลำโพงตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ในระบบด้วยนะครับ เพื่อป้องกันนะครับในเรื่องของสัญญาณทางเสียงย้อนนั่นเองนะครับ ในกรณีที่เราพูดไปและเสียงจากลำโพงตัวเองนะครับ อาจจะย้อนกลับเข้ามาในไมค์ทำให้เกิดเสียง Echo ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะตัดปัญหาไปได้ นะครับ ก็ ยังไงก็ขอฝากติดตามนะครับในส่วนของชุดประชุม ยังไงจะมีคลิปถัดๆไปเข้ามาอีกนะครับสำหรับการรีวิวก็ฝากติดตามนะครับ สามารถดูสินค้านะครับ เพิ่มเติมได้ทาง www.shinwood.com นะครับ จะเป็นเว็บด้านหลังมีเลยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณครับ